สวัสดีค่ะ มาพบกับครูซี่ไวยากรณ์ภาษาฝรั่งเศสนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ขอสวัสดีปีใหม่นะคะ ทุกๆคนนะคะ ปี สองห้าหกห้า นะคะ ก็ซี่มาช้านิดนึงนะคะ มาช้าแต่ก็มานะคะ อาจอาจอาจจะมาสายไปหน่อยนะคะ แต่แต่ยังไม่หมดเดือนแล้วยังไม่หมดเดือนมกรานะคะ ยังยังสวัสดีปีใหม่กันได้อยู่นะคะ โอเค ก็ก่อนอื่นนะคะ ก็อยากจะขอบคุณนะคะ พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามช่องซี่มาตลอดนะคะ ก็ ขอให้มีความสุขกับการเรียนภาษาฝรั่งเศสต่อไปนะคะ ในปีนี้แล้วก็ต่อต่อไปนะคะ แล้วก็ซี่ก็ยังคงสนุกแล้วก็มีความสุขที่ได้สอนภาษาฝรั่งเศสให้กับทุกคนนะคะ แม้ว่าจะ ไปไปหายหายนะคะ แต่ก็ปีนี้จะพยายามไม่สิไม่ใช่คำว่าพยายาม <laughs> เดี๋ยวมันจะไม่ทำปีนี้ก็จะลงคลิปให้ถี่ขึ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะหาเวลามาไลฟ์บ้างนะคะ มาไลฟ์มาไลฟ์สอนบ้างแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวไว้รอติดตามกันเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปแรกของปีนะคะ ก็ มีไวยากรณ์เรื่องที่น่าสนใจจะมาสอนนะคะ ก็โอเคตามตามชื่อเรื่องไปอยู่ละ ถามว่าทำไมวันนี้ถึงเอาเรื่องนี้มาสอนนะคะ เนื่องจากว่าเป็น คลิปแรกของปีใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็ควรจะเป็น <laughs> เรื่องง่ายๆนะคะ เรื่องง่ายๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะได้เรื่องอะไรในชีวิตเรามันจะได้ง่ายไปทั้ง <laughs> ไปตลอดปีนะคะ โอเค เกี่ยวไหมเนี่ยอ่ะเกี่ยวนะคะอ่ะทีนี้นะคะ เรื่องที่จะสอนวันนี้นะคะ เข้าเรื่องเลยก็คือจะเป็นเรื่องของการกระจาย verbe ทีนี้การกระจาย verbe ทุกคนรู้อยู่ละ เคยเรียนมาแล้ว แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของกฎพิเศษนะคะ เอาจริงอ่ะซิก็เคยสอนไปแล้วล่ะนะคะ แต่ว่าก็จะมาสอนอีกรอบหนึ่งโดยที่จะทำคลิปเนี่ยให้มันกระชับขึ้นให้มันสั้นขึ้นนะคะ เหมือนใครที่เคยเรียนมาแล้วก็อาจจะเป็นการสรุป ส่วนใครที่ยังไม่เคยเรียนก็มาเรียนสั้นๆ แต่ก็เข้าใจแน่นอนนะคะ อ่ะโอเค พูดเยอะแล้ว อะไรนะ อ่ะมาเริ่มเลยแล้วกันนะคะ แป๊บนึงนะคะ รู้สึกเริ่มร้อน อ่ะ โอเค หัวข้อเรื่องนะคะ หัวข้อเรื่องวันนี้นะคะ เอาเป็นว่ามันคือกฎพิเศษและกันกฎพิเศษของ verbe กลุ่มที่หนึ่งใช่ไหมคะอาซี่เขียนหัวข้อนิดนึงนะคะ กฎ พิเศษนะคะ กฎพิเศษ อของ ของ verbe นะคะ ของ verbe กลุ่มที่หนึ่งใช่ไหมคะ verbe กลุ่มที่หนึ่งอาทวนนะคะ ปกติ verbe กลุ่มที่หนึ่งก็คือ verbe ที่ลงท้ายด้วย er ใช่ไหมคะ ทุกคนอ่ะ เคยเรียน verbe กลุ่มที่หนึ่งมาละ แล้วก็จะบอกว่า อ๋อ กระจายเป็นละค่ะ ใช่ไหมคะ แต่เขามีกฎพิเศษนะคะ ซึ่งกฎพิเศษเนี่ยไม่ยาก ง่ายมากนะคะ กฎพิเศษวันนี้ซี่ก็สรุปออกมาให้นะคะ มีแค่สี่ข้อ เท่านั้นนะคะ มีแค่สี่ข้อ เดี๋ยวสรุปให้ดูนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยก่อนที่จะไปบอกในแต่ละข้อในสี่ข้อเนี่ยค่ะ ซี่จะทวนการกระจาย verbe กลุ่มที่หนึ่งก่อนละกัน โอเคไหมคะ นิดนึงเนาะไม่เป็นไรนะคะ บางคนอาจจะแบบโอ๊ยรู้แล้วอะไรเงี้ย ก็ ก็เรียนเล่นๆนะคะ เรียนเล่นๆ <laughs> เรียนสนุกๆ อ่ะ มาเริ่มกันเลยแล้วกัน verbe ตัวที่หนึ่งเอา verbe อะไรดี verbe กลุ่มที่หนึ่ง เอาตัวเดียวนะคะ อ่า verbe อะไรดีอะ เอา verbe เอ่อ parler ละกันนะคะ เพราะว่าเราพูดภาษาฝรั่งเศสใช่ไหมคะ ดังนั้นเราใช้ verbe parler ก็ได้อะดูนะคะ verbe parler เป็น verbe กลุ่มที่หนึ่งนะคะซี่จะทวน verbe กลุ่มที่หนึ่งให้เลยนะคะ แล้วจะไปต่อกฎสี่ข้อ อันนี้เรียนคลิปเดียวเหมือนได้สองเรื่องเลยนะคะ ได้ทั้ง verbe กลุ่มที่หนึ่งแล้วก็ได้กฎพิเศษด้วยนะคะอ่ะ verbe กลุ่มที่หนึ่งเป็น verbe ที่ลงท้ายด้วย er ใช่ไหมคะ er นะคะเอ่อทีนี้วิธีการก็คืออ่ะไปช้าๆแล้วกันเนาะเขียนไปให้หมดก่อนนะคะอ่ะขอไปช้าๆก่อนนะคะเอ่อเขียนไปให้หมดเลยนะคะ verbe parler นะคะ เป็น verbe กลุ่มที่หนึ่งลงท้ายด้วย er นะคะแป๊บนึงนะคะ เพราะว่าอยากเขียนสดมากกว่าไม่อยากเขียนมาเลยนะคะอ่ะทีนี้ทุกคนดูนะคะ วิธีการก็คือ verbe กลุ่มที่หนึ่งใช่ไหมคะ เป็น verbe ที่ลงท้ายด้วย er ประธาน je ตัด er ทิ้งเติม e ประธาน tu ตัด er ทิ้งเติม es ประธาน il elle นะคะเอ่อ au singulier ตัด er ทิ้งเติม e แล้วก็ประธาน nous ตัด er ทิ้งเติม ons ประธาน vous นะคะ ตัด er ทิ้งเติม ez แล้วก็ประธาน ils ns นะคะ หรือว่า il elle au pluriel นะคะ ตัด er ทิ้งเติม ent จบ ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ ง่ายมาก แล้วทุกคนก็เอามาเอามาลอกใหม่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะคะที่หาปากกาแป๊บหนึ่งหาปากกา ปากกาอยู่ไหนเอ่ย ปากกาดำซื้อปากกามาแล้ว <laughs> นะคะเออเอาความจริงก็ความจริงวันนี้เออจะถือว่าเป็นการมาขอบคุณผ่านคลิปแล้วกันก็จากที่เมื่อปีที่แล้วที่บ่นๆไปเรื่องของอะไรนะซี่ไม่ได้ซื้อปากกาใช่ไหมคะเออไม่ปากกาซี่หมึกหมดแล้วซี่ก็ไม่ได้ซื้อปากกาใช่ไหมคะไม่มีเวลาไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็วันนี้นะคะ วันนี้เลยก็ขอขออนุญาตขอบคุณผ่านคลิปแล้วกัน วันนี้ได้รับของนะคะจากจากคุณพี่ไม่ไม่รู้อ่านชื่อผิดไหมนะคะคุณพี่คาวีหรือคุณพี่ราวีนะคะ ต้องขอบคุณมากนะคะ เพราะว่าพี่ <laughs> พี่ส่งเอ่อส่งช็อกโกแลตแล้วก็ส่งปากกามาให้จากฝรั่งเศสนะคะ ได้รับวันนี้นะคะ ก็ปากกาอยู่นี่นะคะ แต่ว่าเอามาเขียนกระดาษไม่ได้ <laughs> เพราะว่าเส้นเส้นมันจะบางนะคะ มันจะมองไม่เห็นแต่ว่า แต่ว่าปากกาเนี่ยซี่ก็เอามาละได้ได้มาใหม่แล้วนะคะปากกานี้พอดีพี่สาวซื้อให้ <laughs> เดี๋ยวนะคะหาปากกาดำก่อนนะคะ ก็ก็เลยอยากจะมาขอบคุณผ่านคลิปนี้แล้วกันเนาะเป็นคลิปแรกของปีนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่ซื้อปากกากับขนมมาฝาก <laughs> แต่ปากกาใช้ใช้ในนี้ไม่ได้แต่เดี๋ยวไว้ใช้ทำงานที่โรงเรียนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะอ่ะโอเคหาปากกาดำไม่เจอไม่เป็นไรปากกาน้ำเงินต่อก็ได้อ่ะเสร็จใช่ไหมคะ ทุกคนก็ลอกลงมานะคะ ลอกลงมาเป็น je parle นะคะ แล้วก็เป็น tu parles นะคะ il elle parle นะคะ แล้วก็ nous Parlons นะคะ vous parlez ใช่ไหมคะ แล้วก็ il elle parle จบ ทีนี้นะคะ ขอทวนนิดนึงสำหรับคนที่เพิ่งเคยเรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะ วิธีการนะคะ อ่านคือมันอ่านง่ายมาก มันมีหลักอยู่นะคะ ถ้า verbe ถ้า verbe มี verbe กลุ่มที่หนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่า verbe มีสองพยางค์นะคะ เช่นอย่างตอนนี้เนี่ย parler parler มีสองพยางค์ใช่ไหมคะ เวลากระจายแล้วจะเหลือพยางค์เดียวยกเว้น nous กับ vous นะคะ อ่ะดูนะคะ เห็นไหมคะ เวลาอ่าน je parle tu parles il parle elle parle นะคะ nous parlons สองพยางค์ vous parlez สุดท้าย il parle elle parle เห็นไหมคะ คือเขียนต่างกันในแต่ละประธานแต่เวลาอ่านทำไมคะ ออกเสียงพยางค์เดียวหมดนะคะ แค่นี้เองจบ อ่า ต่อไปนะคะอ่าทีนี้อาซี่จะไปกฎเลยละกันนะคะ ไปเร็วแล้วนะคะ ตรงนี้ได้แล้วเนาะ อ่าทีนี้กฎพิเศษอ๋อกล้องสั่นอ่ะกฎพิเศษข้อที่หนึ่งนะคะกฎพิเศษข้อที่หนึ่งคืออะไร ง่ายมากอ่ะมาดูกัน เอ่อซี่เริ่มจาก verbe นี่ละกัน verbe นะคะ ทุกคนจำเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเจอ verbe อ่ะกฎข้อที่หนึ่งนะคะกฎมีทั้งหมดสี่ข้อนะคะกฎข้อที่หนึ่งเออไม่สิมีห้ามีห้ามีห้าข้อ อืม มีกฎห้าข้อนะคะ แล้วเมื่อกี้ก็เขียนผิดตั้งแต่แรก มีสี่ข้อขอโทษค่ะ ขอโทษเปลี่ยนเป็นห้าเปลี่ยนเป็นห้านะคะ เปลี่ยนเป็นห้าขอโทษด้วยค่ะ อ่ะ ไม่เป็นไร อ่ะ กลุ่มเอ่อ verbe ข้อที่หนึ่งนะคะ เป็น verbe ที่ลงท้ายด้วย G E R นะคะ verbe ที่ลงท้าย เดี๋ยวนะคะ ไม่โฟกัสมันไม่โฟกัส อ่า verbe กลุ่มที่หนึ่งนะคะ เป็น verbe ที่ลง ไม่ใช่ verbe กลุ่มที่หนึ่งเป็น verbe ที่ลงท้ายด้วย E R กฎพิเศษข้อแรกคือ verbe ที่ลงท้ายด้วย G E R นะคะ verbe ที่ลงท้ายด้วย G E R นะคะ ก็คือถ้าทุกคนเจอ verbe ที่ลงท้ายด้วย G E R ทุกตัวบนโลกใบนี้นะคะ เช่น verbe manger ซี่ไม่เอานี้เยอะนะคะ เพราะว่าจะไปสั้นๆนะคะ แต่คลิปก็ยาวแล้ว อ่ะ verbe manger แล้วก็ verbe ranger นะคะ ประมาณนี้ อ่ะ ก็คือลงท้ายด้วย G E R ใช่ไหมคะ วิธีการกระจายนะคะ ให้ทุกคนท่องอ่ะท่องกฎไปก่อนเลยละกัน เพื่อความรวดเร็ว ถ้าเจอ verbe ที่ลงท้ายด้วย G E R ประธาน nous นะคะ ให้คง e ไว้ แค่นั้นเอง ประธาน nous ให้คง e ไว้นะคะ ก็จะกลายเป็น je mange อันนี้ซี่ไปช้าๆนะคะ ตัด e r ทิ้งเติม e เห็นไหมคะ กฎเดิม ประธาน tu ตัด e r ทิ้งเติม e s ใช่ไหมคะ ประธาน il elle ตัด e r ทิ้งเติม E นะคะขอโทษค่ะ เป็นประประธาน nous ตัด e r ปกติเขาตัด e r ค่ะดูนะคะ ปกติเขาจะบอกว่าตัด e r ทิ้งเติม o n s ใช่ไหมคะ แต่เป็น verbe ที่ลงท้ายด้วย e r พอเป็นเออขอโทษค่ะ เป็น verbe ที่ลงท้ายด้วย g e r พอเป็น verbe ที่ลงท้ายด้วย g e r ทำไมคะ ให้คง e ไว้นะคะ แล้วก็เติมหางเข้าไป o n s จบ ประธาน vous นะคะ ตัด e r ทิ้งเติม e z นะคะ ประธาน il elle au pluriel นะคะ ก็ตัด e r ทิ้งเติม e n t เหมือนเดิม มันก็คือกฎที่เราทำกันมาเมื่อกี้ค่ะ เป็น verbe กลุ่มที่หนึ่งใช่ไหมคะ หางเป็น verbe กลุ่มที่หนึ่งหมดเลย เพียงแต่แค่ประธานเลยคะ ประธาน nous ประธาน nous นะคะ ให้คง e ไว้ จบ verbe ที่ลงท้ายด้วย g e r ทวนอีกรอบนะคะ ประธาน nous ให้คง e ไว้แค่เนี้ยค่ะ เสร็จละ จบ กฎข้อที่หนึ่งนะคะ อ่ะ ไปกฎข้อที่สองเลยแล้วกันนะคะ อยู่ในหน้าเดียวกันเลยเนาะ อ่ะซี่ขยับนะคะ ขอโทษค่ะว่าเป็นหวัด อ่ะ verbe กลุ่มที่สองไม่ใช่ verbe กลุ่มที่หนึ่งแต่กฎข้อที่สองอ่ะ ถ้าทุกคนเจอ verbe ที่ลงท้ายด้วย c e r นะคะ verbe ที่ลงท้ายด้วย c e r ทุกตัวบนโลกใบนี้นะคะ กฎซี่พูดไปก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวก็เขียนไปด้วยกันเลยนะคะ ถ้าเจอ verbe ที่ลงท้ายด้วย c e r นะคะ ให้ประธาน nous นะคะ เปลี่ยนจาก c เป็น c cédille จบ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะที่เขียนยกตัวอย่างก่อน เช่น verbe commencer ใช่ไหมคะ หรือ verbe อะไรคะ เอา verbe ที่สั้นๆแล้วกัน เอา verbe นี้ก็ได้ prononcer นะคะ prononcer นะคะ ทีนี้อาซิยกตัวอย่างด้วย verbe lancer แล้วกันนะคะ มันสั้นดี ถามว่าแปลว่าอะไรนะคะอ่า verbe commencer เริ่มต้น prononcer ออกเสียงใช่ไหมคะ lancer แปลว่าขว้างหรือโยนหรือทิ้งอะไรก็ว่าไปนะคะอ่ะทีนี้วิธีการกระจายนะคะ เหมือนกลุ่มที่หนึ่งเหมือนเดิม เหมือนกลุ่มที่หนึ่งเหมือนเดิมซี่ขอใช้ verbe lancer นะคะ ก็เป็น verbe lancer ก็กลายเป็น je lance นะคะ tu lances il lance elle lance ใช่ไหมคะ ยังกระจายเหมือนกลุ่มที่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะ ต่อไป nous ให้ระวังนะคะ เปลี่ยนจาก c เป็น c cédille แล้วก็เป็น nous lançons เปลี่ยนจาก c เป็น c cédille อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เติมหางเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ vous lancez นะคะ ils lancent elles lancent จบ ง่ายมากอ่าไม่มีอะไรเลยเห็นไหมคะ ก็ให้ระวังแค่ที่ประธาน nous นะคะ มีกฎก็คือ verbe ที่ลงท้ายด้วย C E R นะคะ เปลี่ยนจาก C เป็น C cédille ในกฎข้อที่สองได้แล้วเห็นไหมคะ กฎสองข้อนะคะ ไวเลยนะคะ ต่อไปไป verbe กลุ่มเออไม่ใช่ไป verbe กฎข้อที่สาม <laughs> ทำไมวันนี้พูดไม่รู้เรื่องล่ะก็แก้วเอาใหม่นะคะอ่ะไม่เป็นไร ต่อไปกฎข้อที่สามนะคะ กฎข้อที่สามนะคะ ก็ง่ายๆอ่ะที่จะไปไวนะคะ กฎข้อที่สามถ้าทุกคนเจอ verbe ที่ลงท้ายด้วย y e r นะคะ verbe ที่ลงท้ายด้วย y e r ทุกตัวบนโลกใบนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น verbe envoyer ที่แปลว่าส่งใช่ไหมคะ verbe payer ที่แปลว่าจ่ายนะคะ หรือว่า verbe อะไรดีคะ balayer ก็ได้ แปลว่ากวาดบ้านนะคะ โอเค ประมาณนี้ซี่เอา verbe ง่ายๆ เอา verbe สั้นๆ แล้วกัน <laughs> verbe payer นะคะ วิธีการง่ายมากอ่ะซี่ลองท่องไปก่อนนะคะ ไม่เขียนภาษาไทยนะคะ มันยาว <laughs> ลองฟังดูนะคะ ท่องไปเลย ถ้าทุกคนเจอ verbe ที่ลงท้ายด้วย y e r วิธีการนะคะ เปลี่ยน y เป็น i ภาษาฝรั่งเศสนะคะ ไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะคะ เปลี่ยน y เป็น i ทุกประธานยกเว้น nous กับ vous verbe ที่ลงท้ายด้วย y e r นะคะให้เปลี่ยน y เป็น i ทุกประธานยกเว้น nous กับ vous แล้วเดี๋ยวมันจะได้ออกเสียงได้นะคะอ่ะทีนี้มาดูยังไง หางยังเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าหางคือกลุ่มที่หนึ่งก็เป็น je ซี่เลือก verbe payer นะคะ เปลี่ยน y เห็นไหมคะ เป็น i หางเหมือนเดิมค่ะ ประธาน je คือตัด er ทิ้งเติม e ก็จะอ่านว่า je paie ไหลไปเลยค่ะเหมือนเดิม tu paies il paie elle paie ใช่ไหมคะ ต่อไป nous ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ คงไว้คง y เหมือนเดิมมันถึงได้อ่านเป็น nous payons อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ vous payez สุดท้ายนะคะ il paie elle paie นะคะ เปลี่ยน y เป็น i เห็นไหมคะ แล้วก็หางเหมือนเดิมจบได้แล้วนะคะอ่ะก็มาดูกัน verbe ที่ลงท้ายด้วย y e r นะคะ y e r เปลี่ยน y เป็น i ทุกประธานยกเว้น nous กับ vous ไม่ต้องเปลี่ยน แค่นี้เองนะคะ จบได้แล้วนะคะอ่ะซี่ไปข้อที่สี่เลยนะคะ ทีนี้ข้อที่สี่ซี่แบ่งเป็น สี่จุดหนึ่ง กับ สี่จุดสอง นะคะซี่ขอเอากระดาษออกนะคะ เดี๋ยวเอากระดาษแผ่นใหม่จะได้อยู่หน้าเดียวกัน กฎข้อที่สี่นะคะ แบ่งเป็น สี่จุดหนึ่ง กับ สี่จุดสอง นะคะอ่ะมาดูกัน สี่จุดหนึ่ง อ่ะเขียนข้อสี่ใหญ่นะคะ ข้อสี่ใหญ่แล้วก็ สี่จุดหนึ่ง สี่จุดหนึ่ง คืออะไรคือ verbe ที่อ่ะทุกคนดูก่อน ถ้าซี่เอามาเอาตัวอย่างมาให้ดูนะคะ verbe acheter นะคะ หรือ verbe se promener ใช่ไหมคะ เดินเล่น หรือ verbe emmener ก็ได้ ทีนี้ทุกคนดูถามว่า verbe ที่เขียนมาสังเกตเห็นอะไร สังเกตเห็นอะไรในใน verbe เหล่านี้ใช่ไหมคะ ก็คือ verbe ที่มันมี e อยู่หน้าพยางค์ท้าย verbe ที่มี e อยู่หน้าพยางค์ท้าย ทุกคนเข้าใจคำว่าพยางค์เอ่อทุกคนเข้าใจอยู่แล้วเผื่อเผื่อเผื่อบางเผื่อบางคนไม่ทราบนะคะ พยางค์ก็คืออย่างเงี้ยค่ะ เช่นสมมติซี่พูดว่าดินสอเงี้ย ดินสอเป็นหนึ่งคำใช่ไหมคะ มีสองพยางค์ก็คือดินสอ หรือว่าซี่พูดคำว่าอะไรอะรถยนต์ รถยนต์เป็นหนึ่งคันใช่ไหมเออไม่ใช่เป็นหนึ่งคัน รถยนต์เป็นหนึ่งคำ แต่ว่ามีสองพยางค์ก็คือรถยนต์อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าซี่พูดคำว่า สนามหญ้า สนามหญ้าเป็นหนึ่งคำ แต่มีสามพยางค์ก็คือสนามหญ้า อันนี้คือพยางค์ถูกไหมคะ ทีเนี้ยค่ะคำแรก acheter acheter ter เป็นพยางค์ท้าย e อยู่หน้าพยางค์ท้าย se promener se promener ner เป็นพยางค์ท้าย e อยู่หน้าพยางค์ท้าย แล้วก็ emmener ใช่ไหมคะ ner เป็นพยางค์ท้าย แล้วมี e อยู่หน้าพยางค์ท้าย จบ ถ้าทุกคนเจอ verbe ที่มี e อยู่หน้าพยางค์ท้ายนะคะอาเขียนสัญลักษณ์ให้ดูนิดนึง ถ้าเจอ e อยู่หน้าพยางค์ท้ายให้เปลี่ยนจาก e ไปเป็น r ทุกประธานอันนี้เขียนให้แล้วกันเพราะมันยาวนะคะ ทุกประธานเปลี่ยนจาก e ไปเป็น r ทุกประธาน ยกเว้น nous กับ vous จบ กฎมีแค่นี้นะคะ อ่ะมาดูวิธีการกระจายกันเลย ซี่เอา verbe acheter แล้วกันเนาะเพราะใช้บ่อยนะคะ เห็นไหมคะดูนะคะ ก็เป็น j'a e ใช่ไหมคะ เปลี่ยนเป็น r ซี่ก็เปลี่ยนแล้วซี่ก็ใส่หางเหมือนเดิมก็คือหาง verbe กลุ่มที่หนึ่งตัด e r ทิ้งเติม e เนี่ยค่ะประธาน je ไหลไปเลยนะคะ ก็จะได้ว่า j'achète นะคะ j'achète แล้วก็ tu achètes นะคะ il achète elle achète อย่างเงี้ยค่ะ ต่อไป nous เปลี่ยนไหมคะ เออ มีมี e อยู่หน้าพยางค์ท้ายให้เปลี่ยนเป็น r ทุกประธาน ยกเว้น nous กับ vous ไม่ต้องเปลี่ยนแสดงว่าซี่ก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมก็เป็น e ก็จะกลายเป็น nous ach เห็นไหมคะ มันถึงได้อ่านว่า nous achetons vous achetez สุดท้ายก็เปลี่ยนก็เป็น ils achètent elles achètent จบง่ายมากนะคะ เห็นไหมคะอ่ะซ้ำอีกหนึ่งรอบทวนหลายๆรอบนะคะจะได้จำได้ verbe ที่มี e อยู่หน้าพยางค์ท้ายเปลี่ยนจาก e เป็น r ทุกประธานนะคะทุกประธาน ยกเว้น nous กับ vous ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ ขอโทษค่ะว่าเป็นหวัด อ่ะ อีกนิดเดียวนะคะ ต่อไป สี่จุดสอง สี่จุดสอง นะคะ สี่จุดสอง จะเหมือน สี่จุดหนึ่ง ความจริงอ่ะซี่พูดครั้งเดียวไปเลยก็ได้ แต่ว่าซี่อยากแยกเผื่อบางคนเดี๋ยวงงอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ถามว่าคืออะไรก็คืออ่ะ สี่จุดสอง ถ้าซี่เขียน verbe นะคะอ่ะซี่เขียน verbe พยายามไม่เห็น สี่จุดหนึ่ง ก่อนจะได้เปรียบเทียบ สี่จุดหนึ่งอ่ะ สี่จุดสอง เช่น verbe อันนี้ค่ะ préférer แปลว่าชอบมากกว่านะคะ หรือว่า verbe espérer แปลว่าคาดหวังนะคะ หรือว่า verbe เอ่อ suggérer ก็ได้ suggérer แล้วก็มีอีกเยอะแยะมากมายนะคะ นี่ซี่ยกตัวอย่างให้ดู ถ้าทุกคนสังเกตเห็นเห็นอะไรเอ่ย ข้อ สี่จุดสอง เห็นอะไรคะ เห็น A อยู่หน้าพยางค์ท้าย A อยู่หน้าพยางค์ท้าย A อยู่หน้าพยางค์ท้าย ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวเพราะว่า A ตัวนี้ไม่ได้อยู่หน้าพยางค์ท้ายนะคะ ไม่ต้องไม่ทุกคนไม่ต้องไปยุ่งเขานะคะ ปล่อยเขาตรงนั้นแหละ ดูแค่ A ที่อยู่หน้าพยางค์ท้ายเท่านั้นนะคะ ข้อ สี่จุดสอง préférer เคเป็นพยางค์ท้าย espérer เคเป็นพยางค์ท้าย suggérer เคเป็นพยางค์ท้าย แล้วก็มี A อยู่หน้าพยางค์ท้าย จบ กฎคืออะไร กฎเหมือนด้านบนเลยค่ะ เหมือนด้านบนก็คือถ้าเจอ verbe ที่มี A อยู่หน้าพยางค์ท้ายให้เปลี่ยนจาก a เป็น a ทุกประธาน ยกเว้นก็เหมือนด้านบนนะคะ เหมือน สี่จุดหนึ่ง ยกเว้น nous กับ vous จบ อ่ะถ้าย้อนกลับไปที่ซี่บอกว่า ความจริงซี่พูดครั้งเดียวก็ได้คืออะไรก็คือ ถ้าซี่จะบอกว่าถ้าเจอ verbe ที่มี e หรือ a เห็นไหมคะ อยู่หน้าพยางค์ท้ายเปลี่ยนเป็น a แต่ซี่แค่อยากแยกนะคะ จะได้จะได้แบบดูกระจ่างมากยิ่งขึ้น อ่ะ ไปไปเลยนะคะ verbe อะไรดีเอ่ย verbe ที่สั้นๆ จะขี้เกียจเขียนอะไรเดี๋ยวไม่เอา verbe préféré ก็ได้เอา verbe ยาวๆนะคะ เพราะว่าอันนี้ใช้บ่อยเนาะสำหรับพื้นฐานนะคะ อ่ะ je pré ลอกไปก่อน a ตัวนี้ไม่เกี่ยวเพราะไม่ได้อยู่หน้าพยางค์ท้ายนะจ๊ะ อ่ะ pré เปลี่ยนจาก a เป็น a เห็นไหมคะซี่ก็เปลี่ยน หางก็เป็นกลุ่มที่หนึ่งเหมือนเดิม je préfère ต่อไป tu préfères il préfère elle préfère นะคะ ต่อไป nous ไม่เปลี่ยนนะคะ nous pré นะคะเห็นไหมคะ ประธาน nous ไม่ต้องเปลี่ยนซี่ก็ใส่ a เหมือนเดิม ก็เป็น nous préférons คือกลับไปเหมือนชื่อ verbe แบบพูดง่ายๆ verbe préféré เห็นไหมคะ แล้วก็ vous préférez il préfère elle préfère จบนะคะทุกคนดูนะคะ ขอซ้ำอีกรอบนึง เจอ verbe ที่มี a อยู่หน้าพยางค์ท้ายนะคะ ให้เปลี่ยนเป็น a ทุกประธาน ยกเว้นอะไรคะ ยกเว้น nous กับ vous ไม่ต้องเปลี่ยนก็คือกลับไปเหมือนชื่อ verbe เห็นไหมคะ อันนี้ก็เหมือนกันก็กลับไปเหมือนชื่อ verbe จบได้แล้ว สี่จุดหนึ่ง กับ สี่จุดสอง เห็นไหมคะ ง่ายมากๆนะคะอ่ะไปข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้าถามว่ากฎคืออะไรนะคะ กฎคืออะไร คืออะไรอะ <laughs> กฎข้อที่ห้าเอางี้ละกัน ถ้าทุกคนเจอ verbe ที่มันแบบ feel ประมาณนี้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น verbe appeler verbe rappeler เดี๋ยวนะคะ rap อ่ะ appeler แปลว่าโทรหรือเรียก rappeler แปลว่าจำได้ หรือ verbe เอ่อ épeler ใช่ไหมคะ ลืมเขียนคำว่า verbe อ่ะ verbe épeler หรือว่า verbe เอ่อ jeter นะคะ verbe ที่มัน <laughs> ที่มันประมาณอย่างเงี้ยค่ะ คือมันถามว่าลงท้ายด้วย ler ลงท้ายด้วย ter เหรอคะคุณซี่คือก็ไม่ใช่มัน เพราะว่า verbe กลุ่มที่หนึ่งที่มันไม่ใช่ตามกฎพิเศษมันก็มีที่ลงท้ายแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าเวลาที่เห็น feel ประมาณนี้ซึ่งไม่รู้จะอธิบายไง เอ่อคล้ายๆแบบว่าเออมันมันคล่อมนี้หรือเปล่า เออเอาไงดีอะเอางี้กันถ้าถามว่าซี่ใช้หลักการอะไรคือ <laughs> ซี่ใช้ sense <laughs> คือถ้าซี่เจอ verbe ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยใช้ใช้ความรู้สึกแล้วกันอ่ะอันนี้คือแบบคนไม่มีหลักการเลย คือซี่ใช้ความรู้สึกว่า verbe มันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ feel ประมาณเนี้ยทุกคนไม่ต้องซีเรียสกับซี่นะคะ คือถ้าเห็นประมาณอย่างเงี้ย ก็จับเข้ากฎไปเลย กฎคืออะไร ถ้ามันเป็น appeler มันก็จะกลายเป็น อ่ะทุกคนดูตรงนี้ก็ได้ เวลาทุกคนพูดถึง verbe s'appeler อะค่ะ ที่แปลว่าฉันมีชื่อว่านึกออกไหมคะ เออ นะคะ มันก็จะเป็น feel ประมาณนี้นะคะเอ่อ เดี๋ยวนะคะ จะพูดว่าอะไรนะเอ่ออ๋อเออมันจะเออเออมันจะขนาบ มันเขาเรียกว่าอะไรประกบประกบสระ แต่ถามว่าใช่ไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะคะเออพูดตามตรงเลยแล้วกัน เพราะว่าเวลาเรียนมาก็คือแค่อ๋อไปจำมานะคะ ก็ไปจำมาแค่นั้นเองนะคะเออแต่ถ้าสังเกตอะไรเงี้ยไม่แน่ใจนะคะ ใครใครรู้ก็บอกหน่อยก็ได้ แต่ว่าซี่เหมือนสิ่งที่บอกค่ะซี่ใช้ความรู้สึก <laughs> นะคะอ่ะมาต่อเลยแล้วกัน มันไม่ยากค่ะคือมันง่ายมาก วิธีการก็คือทุกคนเบิ้ล เบิ้ล l เข้าไปนะคะ เบิ้ล l เข้าไปถ้าสมมุติว่าเป็น t ก็เบิ้ล t เข้าไปจบ เบิ้ลทุกตัวยกเว้น nous กับ vous นะคะ มันเป็นเหมือน verbe กลุ่มที่หนึ่งเหมือนเดิมหางนะคะอ่ะซี่เอา verbe appeler ก็ได้นะคะ สั้นดี อ่า verbe appeler เช่น j'appelle เห็นไหมคะซี่เบิ้ล l เข้าไปนะคะ ทุกประธานยกเว้น nous กับ vous tu appelles il appelle elle l'appelle นะคะ ต่อไป nous appelons นะคะ ก็ไม่ต้องเบิ้ลนะคะ ต่อไป vous appelez ไม่ต้องเบิ้ล สุดท้ายกลับมาเบิ้ลเหมือนเดิมนะคะ เป็น ils appellent elles appellent จบ แค่นี้ค่ะ ได้แล้ว เห็นไหมคะ เบิ้ลหมดเลย ยกเว้น nous กับ vous นะคะ ก็ถ้าเจอ verbe ประมาณนี้ค่ะ มันไม่ยากนะคะ มันง่าย คือทุกคนดูเดี๋ยวทุกคนก็ ก็ก็ทำได้นะคะ คือมันง่ายมากนะคะ ไม่ได้มีอะไรเลย โอเค ประมาณนี้ อันนี้ก็คือกฎพิเศษนะคะสำหรับ verbe กลุ่มที่หนึ่งใครที่เรียน verbe กลุ่มที่หนึ่งมาคล่องแล้วกระจายเป็นแล้วนะคะ ขอให้รู้ด้วยว่ามีกฎพิเศษนะคะ ก็คือในวันนี้นั่นเองนะคะห้าข้อ นะคะ ประมาณนี้ง่ายๆนะคะ โอเค ก็อย่างที่บอกนะคะ เริ่มต้นปีใหม่นะคะ คลิปแรกเราก็เลยเอาคลิป <laughs> เนื้อหาง่าย ๆมานะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวก็ยังไงเดี๋ยวมีอะไรที่น่าสนใจซี่ก็จะมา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 แบ่งปันนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe เป็นกำลังใจซี่ด้วยนะคะ แล้วก็ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ตอนนี้มีคอร์สพื้นฐานอยู่นะคะ เป็นคอร์สวิดีโอนะคะ คอร์สพื้นฐาน อ่า สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้ลดจากราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะสำหรับผู้ที่เริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศสด้วยตนเองเป็นครั้งแรกนะคะ ลองติดต่อกันเข้ามาได้ แล้วก็แถมฟรีนะคะ คอร์สแต่งประโยค หนึ่งจุดศูนย์ นะคะ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แถมให้เลยนะคะ แต่ใครจะเอาเฉพาะคอร์สแต่งประโยคก็ได้ แต่เดี๋ยวคอร์สแต่งประโยคราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยค่ะ เดี๋ยวซี่จะขึ้นราคาแล้วนะคะ เร็วๆนี้นะคะ ใครสนใจก็รีบติดต่อกันเข้ามานะคะ ถามว่าคอร์สแต่งประโยคคืออะไรอ่ะบอกหน่อยแล้วกันก็คือ ใครที่อยากแต่งประโยคเก่งๆค่ะ แต่งประโยคคล่องอะไรเงี้ย อันนี้พื้นฐานนะคะ พื้นฐานก่อน ก็วิธีจะแต่งประโยคให้มันง่าย ก็คือเราก็ต้องรู้อะไรคะ โครงสร้าง verbe ใช่ไหมคะ เออก็คือซี่ก็รวบรวมมาให้นะคะเออลองดูลองดูนะคะ แบบง่ายมากนะคะ แค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะปรับราคาแล้ว <laughs> โอเค อ่ะ งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ติดกัน เอ้ย ที่ติดตามกันจนจบคลิปนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ